ทำท่าจะมีเรื่อง เอายังพร้อมยัง คุณโจรใจร้อนบ่อนทำลายเป็นเสือร้ายหรือรั่น จังหวัดตำบลผมปนตะบันเอาปนทั้งทานทั้งถ้วย แอบดักปนตรงทางเปลี่ยวๆตรงคนยืนเยี่ยวก็ปน ปล้นแบบอัปรีพี่ปน ปล้นแม้แต่คนนอนป่วยนี่กำลังเล็งผลว่าจะปล้นโรงพักเพื่อจะมีหลักร่ำรวยร่ำรวย อ้าวร้องก่อนร้องก่อนมาเนี่ย
ร้อง
เออร้องหันไปร้องหันไปร้องดีๆหันไปร้องให้คนดูเออ
เจอ
ถ้าได้รางวัลจักยี่สิบบาท
แค่ละ
จะร้องให้ขาดใจเลย
รัก
อ่าดูรางวัล
โอ้ไปรับรางวัลนู่นนู่นรับรางวัลเนี่ย
ไปรับรางวัลกันก่อนนะครับ
อ่าเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
อ่าดูช่วยช่วยช่วยอุ้มไปหน่อยเอ้ย โอ้โห
ประกิตออกแล้
เอาแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว
เฮ้ย ว้า